สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AuuAndT วันนี้ kamenriderzeztz ในตอนที่ สิบเจ็ด นะครับ ปริศนาของ The Lady ก็มีการเฉลยปมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยว่าตกลงแล้วตัวตนของเธอเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ รวมไปถึง ผู้บัญชาการคน เอ่อ เรียกเป็นคนใหม่แล้วกันเนาะ มาแทนตัวของ ซีโร่นะครับ เดี๋ยวเราพูดกันในคลิป
อืม
อ่า แล้วตอนนี้ดูรู้สึกเป็นไงบ้างครับ สำหรับตอนที่ สิบเจ็ด
ครับก็เป็นตอนที่ได้ทิ้งเรียกอะไรทิ้งปมเอาไว้เยอะดีอ่าแล้วก็พวกฉากแอคชั่นผมว่าก็มันเอาเรื่องเหมือนกันนะตอนนี้เนี่ยไอตอนที่ตัวเออเซตเนี่ยมันสู้กับไอตัวน็อกชาโดผมว่าเออสู้มันดีมันดูแบบมีชั้นเชิงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็จะมีการแบบเฉลยนิดหน่อยแหละว่าไอ้เรื่องของการหายตัวไปของเนมูเนี่ยมันก็เป็นฝีมือของตัวมิสเตอร์เอ้ยมิสเลดี้เนี่ยแหละอืมก็ หยอดขนมปังอะไรไปเยอะดีนะครับ
ก็ผมจะขอเปิดที่ประเด็นแรกแล้วกัน ไหนๆก็พูดถึงตัวปริศนาของเนมุจังอะนะ อ่า อย่างแรกเลยคือเจ้า ไนท์แมร์หมาป่าเนี่ย มันไม่ได้เป็น เรียกว่าไม่เชิงเป็นพวกเดียวกับน็อกซ์ละกัน มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้ง และเนมุจังก็เรียกได้ว่าก็รอดมาได้นะครับ จากการช่วยเหลือของเซเว่นในการจัดการไนท์แมร์หมาป่าไป แต่ที่น่าสนใจก็คือตัวคุณพยาบาลเนี่ยเจ้าของฝันเขามาพูด เอ่อ เปิดความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่า ที่ผ่านมาเธออารมณ์เหมือนให้การเท็จเนาะ ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เธอจำได้ณวันนั้นเนี่ยไม่ใช่การหายตัวไปโดยปริศนาแบบว่าอยู่ๆก็หายไปจากห้องเลยของเนมุจัง แต่ว่าเป็นการที่เธอเนี่ยไปพบใครคนหนึ่งที่เป็นเหมือนหมออยู่ในห้อง ซึ่งมีการลงชื่อเป็นเหมือนชื่อปลอมเนาะ ชื่อก็คือ เอ่อ โอโรกาวะซากุระโกะ อืม โดยที่วิธีการของเธอก็คืออารมณ์เหมือนเป็นการ อืม สะกดจิตละกัน อ่าสะกดจิตให้คุณพยาบาลเนี่ยเข้าใจว่า
อืม
เออ สิ่งที่เธอกำลังจะทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ เพราะงั้นก็ปล่อยให้เธอเนี่ยพาตัวเนมุจังไป แต่อาจจะด้วยแบบว่ากลัวความผิดหรืออะไรพวกนี้นี่แหละ เธอก็เลยเหมือนปิดบังเรื่องเนี้ยมา โอ้ นานหลายปีเลย แน่นอนว่าบาคุกับตัวน้องสาวเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม
อ่ะ โกรธประมาณนึงละกัน แต่ตัวคุณน้องสาวเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีสติอยู่พอสมควร ก็เลยแบบว่าลองถามรวมๆว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมป่านนี้แล้วเธอถึงมาพูดถึงนะว่า สี่ ปีมาเนี่ย ทำไมเธอถึงเพิ่งมาพูดเอาตอนนี้เรื่องการหายตัวไปของเนมุจัง แต่ว่าเราเห็นแน่ๆเลยว่าคนที่มาเนี่ยมันคือตัวของเลดี้นั่นเอง
อืม
เนาะ อันนี้ประเด็นที่น่าสนใจมาก แถมในตอนท้ายเนี่ยตัวเลดี้ยังไปปรากฏตัวข้างๆกับตัวบาคุ ซึ่งเริ่มมีการแสดงอาการแปลกๆขึ้นมา เออ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าอาการที่บาคุเกิดเนี่ย
อืม
อย่างเช่นการเวียนหัวอะไรพวกเนี้ย เกิดขึ้นจากอะไร ซึ่งในตอนนั้นตัวเลดี้ก็โผล่เข้ามาในฉาก แล้วก็ อ่า บอกว่าบาคุเนี่ยอาจจะพักผ่อนไม่พอ นอนน้อยไปหน่อย โดยที่เธอก็ยื่นนามบัตรมา ซึ่งก็เขียนไว้ว่าเธอเป็นนักจิตวิทยา อ่า อันโดซายูรินั่นเอง
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากว่าบทบาทของเธอจะเข้ามาในชีวิตบาคุยังไง
อืม
หรือถ้าน่าสนใจหน่อย
อืม
ผมคิดเองนะ อ่า อาจจะเล่นในเชิงที่ว่าทุกครั้งที่บาคุมีปัญหา ซึ่งผมเชื่อว่ามีปัญหาแน่ๆแหละ เพราะตอนนี้มันมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าแล้วเนาะ ที่จะดูแลภารกิจเนี่ย บาคุในอนาคตอาจจะมีปัญหากับหัวหน้าคนใหม่
อืม
แล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร รวมถึงอาการแปลกๆของตัวเองก็เริ่มแรงขึ้น ก็อาจจะนึกถึงตัวซันโดซายุรินี่แหละว่าเออเป็นหมอดีกว่า เป็นนักจิตวิทยาช่วยบำบัดผมหน่อยอะไรแบบเนี้ย นั่นเท่ากับว่าตัวเลดี้ก็จะได้ข้อมูลจากตัวบาคุไปโดยปริยาย ผมว่าพล็อตแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ฉลาดอย่างมากเลย
อืม
ไอ้ดูคิดว่าไงบ้างครับ
อืมครับเพราะว่าไอตัวเลดี้เนี่ยเขามีแบบจุดมุ่งหมายที่อยากจะไปไอเนี่ยเขาเรียกอะไรไปที่ฐานของไอตัวซีโร่อ่ะอ่าเราจะเห็นว่าจะมีฉากที่
อืมฐานของโค้ด
เอ่อฉากที่ตัวไอ้น็อกซ์เนี่ยมันเอาไอตัว memory ของซากไอตัวซีโร่อ่ะเออเอามาให้ตัวเลดี้แกะอืมนั่นแหละ อืม
อืมเห็นเขาบอกว่าจะเป็นเอ่อแกะการสื่อสารเนาะเพื่อที่จะดูว่าไอ้ฐานของโค้ดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนผมชอบในการที่สองคนนี้ถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันแต่ก็ดูเหมือนจะแบบ
มันก็เลยแบบ อืมใช่
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะความสัมพันธ์ไม่ได้เชิงนายบ่าวขนาดนั้นน่ะหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอย่างแท้จริงอะมันจะมีความอ่าใช้งานซึ่งกันและกันอยู่อะจะมีการพูดแซะพูดอะไรกันอยู่อะเนาะแต่ที่ผมแอบ
อืม อืม อืม
ประหลาดใจอย่างหนึ่งก็คือตัวเลดี้เนี่ยมีการพูดกับร่างของเนมุเนาะว่าจะทำให้ฝันร้ายของเนมุเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาซึ่งคำถามคืออะไรล่ะคือฝันร้ายของเนมุเอออันนี้น่าสนใจ
อืม อืมใช่ใช่ อืม
อ่าเราเราพูดถึงตัวฝั่งของเจ้าซีโร่กันบ้างดีกว่านะครับคืออ่าเข้าใจแหละว่ามันเป็นหุ่นเนาะในตอนที่น็อกเนี่ยมันเอา memory มาให้ก็บอกว่าเอ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่น็อกก็คือแบบว่าเราคุยกันแล้วนี่ว่าจะจับซีโร่เป็นๆอะไรแบบเนี้ยทำไมมันถึงพังซะแล้วล่ะซึ่งน็อกก็บอกว่าก็จับมากันแล้วไงอ่ะมันเป็นหุ่นน่ะเออมันคงจะไม่พูดอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะงั้นก็อันนี้แหละเดี๋ยวมันก็อ่าส่งคนใหม่มาเองอะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งจริงๆก็ซากเนี่ยคืออยู่ที่ฐานเลยควันขโมงโฉงเฉงไปหมด
อืมใช่
แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือในคลิปก่อนเนี่ยผมพูดเล่นๆไว้ว่าหรือนี่จะเป็นการตัดบทมอเตอร์ไซค์ออกไปเออจากซีรีส์นี้กันนะเออเดี๋ยวค่อยมีมอเตอร์ไซค์คันใหม่มาแต่ว่าผมคิดผิดว่ะมันไม่ตัดบทเร็วขนาดนั้นเว้ยมันซ่อมคืนได้ด้วยด้วย Recovery นั่นเองเออแคปเซมอันโปรดของผมเลย
อืม อืมใช่
อ่าซ่อมแซมกลับมาแต่ว่า เอ ไอ มันไม่ได้มาด้วยนะมันมาแค่ตัวเครื่อง
อืม ใช่มันมันใช้ขับไม่ได้อ่ะอืมตัวบาคุมันก็เลยต้องใช้ไอ้
อืม
booster อ่ะเออไปเหมือนแหล่งไอ้นี่แทนอ่ะอืม
เออ อ่าแหล่งพลังงานเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เออฉลาดนึกใช้ฉลาดเขาเรียกว่าฉลาดนึกฉลาดคิดใช้ได้นะครับผมค่อนข้างชอบมากเลยอีกอย่างที่แอบเซอร์ไพรส์ก็คือในตอนที่สู้กับเจ้าตัว
อืม
Nightmare Wolf เนี่ยตัว Nox มันเข้ามาแจมเฉยเลย อืมทำให้แบบ
อืม
เฮ้ย ไม่ได้พวกเดียวกันเหรอ ผมว่า อืม ไม่ใช่อะ เราเป็นแค่ ไอ้พวกนี้มันแค่เครื่องมือ ไนท์แมร์มันแค่เครื่องมือนะครับ เป็นอะไรที่ โอ้โฮ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เจ้าตัว Nox เนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างจะคลุมเครือกับ
อืม
Lady พอสมควรเลย
อืมผมชอบฉากนี้ว่าฉากตอนที่เรามาเราจะเห็นว่าไอตัวเอ่อ Nightmare Wolf เนี่ยมันทำการกินเนมุไปแล้วเราจะเห็นแค่ไอตัวหมวกแดงๆอ่ะและบาคุมันก็เลยเอาไอแคปซูลไอร่างพื้นฐานมันอะมาต่อยจนไอตัวหมาป่ามันอ้วกออกมาเออ
อืม อา ใช่ มันคือ เอ่อ อิมแพ็ค เนาะ เออใช้ อิมแพ็คแบบว่าไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แปลงร่างด้วยนะเออ
อืม
ใช้หมัดธรรมดาคนเนี่ยแหละ โคตรเจ๋งเลย
ใช่ ใช่ใช่อันไหนๆละพูดถึงฉากแอคชั่นหน่อยดีกว่าผมว่าฉากแอคชั่นตอนนี้ค่อนข้างจะดีเอาเรื่องเลยมันจะเป็นฉากที่ใช้ร่างอินาซึมะสู้กับไอ้น็อกชาโดอ่ะเออมันก็สู้กันแบบผมว่ามันเอาเรื่องเลยอ่ะมันดูแบบไม่ไอ้บาคุมันดูไม่ได้เสียเปรียบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่มันก็อ่อนกว่าแหละไม่ในแง่แบบไม่เชิงอ่อนกว่ามันอ่อนไม่มันเสียเปรียบในแง่นี่เว้ยความสามารถเฉยๆอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกระสอบทรายขนาดนั้นอ่ะเออ
อืม อือ ๆ อือ ๆ
ใช่ใช่ผมเลยชอบ
ผมว่าในเชิงกายภาพอะ ตัวของ เอ่อ ไอ้ตัวของ Seven อะนะ หรือว่าบา ตัวบาคุอะ เข็มขัดของ Driver บาคุ ผมว่าทางด้าน ด้านกายภาพเนี่ยน่าจะสูงกว่าของ Nox แต่ว่าของ Nox มันเป็น Nox Shadow อะนะ มันใช้
อืม
เหมือนเอาไอ้เนี่ย เหมือนเอาสายดาบอะ คุณเอาสายดาบไปสู้กับสายเมจอะ สายจอมเวทอะ เออ มันจะมีความเสียเปรียบประมาณหนึ่งอะ ในการโจมตีที่แบบว่าลูกเล่นเยอะกว่า แล้วก็ระยะไกล
อืม
อาจจะเพราะว่าบาคุในตอนนี้ใช้แค่อินาซึมะด้วย ใช้แค่พลาสมา
อืม
ไม่ได้เสริม booster ไปด้วยนะก็
อืมใช่
อาจจะไอ้นี่นิดนึง ผมชอบในตอนที่เขาแปลงร่างแล้วแบบว่า
ใช่
คือเอฟเฟกต์ของสองคนเนี่ย เวลาเราเห็นไรเดอร์อยู่รวมกันสองคนหรือว่าประจันหน้าต่อสู้กันเนี่ย เวลาเขาแปลงร่างก็จะเอฟเฟกต์ของใครของมันเนาะ แต่กับเซตเนี่ยไม่ใช่ มันมีการเล่นเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ตอนแปลงร่างเลยนะ เออ มันเหมือนกับว่าพอแปลงร่างปุ๊บอะ
อืม
เอฟเฟกต์สองคนเนี่ยพอทำงานปุ๊บมันมีผลด้วย อย่างเช่น ตัวอินาซึมะแปลงร่างปุ๊บ มันจะพุ่งไปเลย เออ มันจะพุ่งไปโจมตีเลย
อืม
ในขณะที่เอฟเฟกต์การแปลงร่างของ Nox Shadow เนี่ยมันคือการประสานเงาเนาะ เราจะได้เห็นเลยว่าอินาซึมะมันพุ่งเข้ามาโจมตีแล้ว แต่พอโจมตีทะลุไปเนี่ย เพราะว่าตัว Nox Shadow เป็นเงาไง เออ ผมเลยแบบ เฮ้ย อันนี้แม่งเจ๋งว่ะในการแบบคิดฉากแปลงร่างแล้วมีผลต่อการต่อสู้ด้วยอ่ะ
อืม อืมใช่
นะครับ
ใช่แล้วมันจะ
เจ๋งใช้ได้เลย
มีฉากที่ตัวด็อกชาโดมันสามารถแบบเข้าสิงเงาไอตัวซีโร่ไอตัวเซตได้อะเอออันนั้นก็เท่ดีอืมเท่ดีเท่ดี
เออ ถึงแม้ว่าอาจจะมีกลิ้งบ้างก็ เออ มีกลิ้งบ้างแหละ เพราะว่าเขา ไม่ได้ใช้ booster นะ แต่ก็
อืม
ถือว่าสู้กันได้แบบค่อนข้างที่จะมีชั้นเชิงอยู่ประมาณหนึ่ง อ่า แต่ต้องยอมรับว่าไอ้ของ
ใช่
Nox Shadow มันใหม่กว่า ถ้าตัวเซตเนี่ยไม่ได้ใช้ booster ควบเนี่ย ก็อาจจะรับมือยากไปสักหน่อยนะ
ครับ
อ่า เรามาพูดถึงในฉากสุดท้ายเนาะก็เป็นการปรากฏตัวของ Number Four ซึ่งจะมานั่งแท่งบัญชาการแทนซีโร่ซึ่งไปไหนไม่รู้อาจจะบาดเจ็บมั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นหุ่นนี่หว่าเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาพซีโร่ที่เป็นคนจริงๆตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก็มีการเปลี่ยนตัวแทนแล้วแหละซึ่งโอ้โหหน้าตา character นี่เออไม่น่าเข้าใจสุดๆเลย
อืม อืม ดู เออ อืมคิดถึงซีโร่เลยว่ะเจอผู้หัวหน้าแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวบาคุมันน่าจะโหยหาซีโร่อะเจอหัวหน้าแบบนี้ไป อืม
อาจจะมาใน feel หัวหน้าแบบไอ้นี่ไหมอ่าภารกิจแบบ
แบบ
feel เข้มๆไหมไม่ต้องสนใจทั้งสิ้นออกเชิญดำอย่างซีโร่เนี่ยมันมันมันจะมีความเป็นเทาขาวนะเว้ยแต่กับคนใหม่เนี่ย
อืม ใช่ใช่
Number Three เนี่ยมันอาจจะไปในเชิงดำล้วนๆอ่ะแล้วบาคูอาจจะแบบไม่ค่อยอยากกระทำก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืมใช่ใช่ ซีโร่มันจะแบบมีอารมณ์แบบติดเล่นนิดนึงอ่ะติดเล่นมุกหน่อยๆอ่ะเออ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เท่าที่เห็นตอนนี้นะคือไม่ใช่ตอนต่อไปมันเปิดมามันอาจจะแบบไม่ได้เข้มขนาดนั้นก็ได้แต่แต่ณณตอนณตอนเนี้ยเออมันดูแบบเป็นหัวหน้าแบบเราไม่ค่อยอยากคุยด้วยเท่าไหร่อ่ะเออ
เออ ใช่
นั่นแหละ
ส่วนในตัวอย่างเนี่ยก็มีการ เห็นแวบๆมาแล้วนะครับเออปาปิยองโอเจอร์นั่นเองซึ่งจริงๆก็คือนักแสดงนั่นแหละที่เขาเล่นเป็นปาปิยองโอเจอร์นะ
อืม ใช่
ก็เห็นในตัวอย่างแวบๆเหมือนกันน่าจะเป็น
มือ
Number Six ป่ะน่าจะเป็นหกป่ะหกหรือห้าเนี่ยแหละเออมันจะมีแค่สามสี่กับไอ้สามห้าแล้วก็หก
อืม คือ คือมันยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้แหละแต่ที่น่าสนใจคือเราก็จะเห็นแบบน่าจะเป็น flashback ของตัวคุณนางงูโมะปะเห็นเธอแบบใส่ชุดนักนักกีฬาเบสบอลอยู่อ่ะ
อืม
อืม <laughs> คือผม
ค่อนข้างจะ
ใช่ใช่
หืม
ผมผมเห็นเธอชอบเตะผมนึกว่าเธอจะเป็นนักฟุตบอลซะอีก <laughs> เปล่าเป็นนักเบสบอล
เอ้ยผมนึกถึงเป็นนี่เลยนะเอ่อ
เป็นบาบาสเกตบอลบาสเกตบอล เทควันโดอ่ะ
พวก เออเทควันโดอะไรอย่างเงี้ยอืมที่แบบจะต้องใช้ขานะแต่ก็เออ
อ๋อ หรือว่าเธอเล่นกีฬาได้หลายอย่างเปล่า
เอ้ยเป็นไปได้นะเออโปรไฟล์ดีไงโปรไฟล์ดี
เออเธอเลยแบบ ใช่ใช่ใช่ชอบชอบแบบติดใช้เท้าอะไรแบบเนี้ยเออ
ไอ้ยพูดถึงตัวคุณนี่แล้วผมนึกถึงคุณฟูจิมิขึ้นมาเลยเอาพูดถึงเขาสักหน่อยละกันนะก่อนจะไปซึ่งในเอ่อในตอนนี้เขาก็มา
ก็ บทบทไม่ค่อยเยอะแหละ
เรียกว่าเป็นชันสูตร เออเรียกว่าชันสูตรได้ไหม
เออ
<laughs> ชันสูตรซากของอ่ามอเตอร์ไซค์ของซีโร่แล้วบอกว่าเออคงก็ซ่อมไม่ได้แล้วแหละแต่ก็รู้อย่างหนึ่งก็คือ คนที่ทำเนี่ยมันคือตัวโอดากะเคนเซแน่นอน
อืม
ซึ่งเขาก็รู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป้าหมายของโอดากะเคนเซอดีตคู่หูเขาเนี่ยคือการเล่นงานองค์กรโค้ดนั่นเองผมชอบที่มันมีเข็มขัดติดมาด้วยนะอืม
อืม อืมใช่ใช่
มาคือเศษซากมาแต่มีเข็มขัดเอ่อตัวของน็อกไนท์อ่ะติดมาด้วยผมคิดในใจเอ๊ะหรือมันจะเอาไปซ่อมวะ
อืม
เออเป็นไปได้อาจจะแบบเอามาใช้ให้คนใหม่ใช้อย่างเงี้ยเอ้ยคุณคุณฟูจิมิได้ใช้ป่ะอยากเห็นเหลือเกิน
เออ อ๋อ เออเอาคุณนางุโมะมาใช้ไหมผมว่าคุณฟูจิมิเหมือนเหมือนแกไม่รู้ดิมาดแกนะตอนนี้ไม่ไม่น่าใช้บ้าง
ผมว่ามันจะมาเป็นตัวฮาว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นเข็มขัดแบบไอ้นี่นี่ว่าแบบใครใช้ก็ไม่ได้นี่อยู่แล้วอ่ะว่าไม่นับเป็นไรเดอร์ไงก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
<laughs> อาจจะเป็นไปได้น่าสนใจ
อ๋อ อ่าแล้วพูดถึงมนุษย์กล่องหน่อยไหม <laughs> มนุษย์กล่องก็ไอตัวที่คุณน้องสาวเขาตามหาอยู่อ่ะเหมือนว่าแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอืมก็ยังแบบ
อืม
ชีวิตสบายสบายมั้งเห็นแกส่ง message มา เออ ที่
หรือมันจะเป็นซีโร่จริงๆวะ
<laughs> ไม่ไม่รู้เดาเล่นแล้วถ้า
คือ คือจังหวะจะโคนมันแอบแปลกๆว่ะ
อืมใช่
คือ คือนึกออกป่ะใน คือในตอนที่ตอนก่อนๆอะเนาะที่ซีโร่กับตัวเซเว่นเนี่ยมีปัญหากันน่ะ เออ เราจะเห็นว่าในช่วงนั้นน่ะซีโร่มันค่อนข้างที่จะยุ่งมาก อยู่ในร่างมอเตอร์ไซค์บ่อย แถมต้องไปสู้กับไอตัวของน็อกซ์ด้วย แล้วประจวบเหมาะกับตอนที่ไอ้นั่นน่ะมันมีปัญหาพอดีอ่ะ ไอ้ไอ้คุณลังกระดาษอ่ะ
อืม
เออ มันพิมพ์แบบ
อืม
เอ้ย ผมขอลางานนะครับ ไม่ต้องตามหาผมหรอกอะไรอย่างเงี้ย นู่นนี่นู่นนั่น
อืม
แล้วพอในตอนนี้ที่ร่างของซีโร่เนี่ยเป็นเศษเหล็กไปแล้วเนี่ย อืม แล้วแบบทุกคนก็เป็นห่วงว่า เอ๊ะ ซีโร่มันจะเป็นยังไงต่อนะ สักพักแม่งเด้งเลยข้อความ โอ้ ผมจะกลับมาทำงานนะครับ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยผมว่า
อืม
เฮ้ย เป็นไปได้นะเออ
อืม
ไอ้ที่มัน การที่มันพูดถึงสำเนียงภาษาอังกฤษอ่ะ เออ แอ๊กๆคูลๆหน่อยอ่ะ เออ อาจจะเป็นแบบการปิดบังตัวตนไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันเป็นดาราตลกอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ ใช้ได้ใช้ได้
อืมอันนี้อันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมคิดไปตอนที่แล้วแล้วผมไม่ค่อยอยากให้มัน <laughs> ไอ้นี่มากแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้แหละมันอารมณ์แบบการแฝงตัวไงเออ
อืม
มันถือว่าเอามาแฝงตัวได้อยู่อ่ะคือคือแกก็อาจจะเป็นเอเจนต์แหละไอ้ส่วนเรื่องการแสดงตลกมันอาจจะแค่แบบเป็นเหมือนเอามาบังหน้าเฉยอะแฝงตัวอีกทีอันนี้อันนี้
ใช่ เออใครจะไปคิดว่าว่าซีโร่กับนักแสดงตลกคนเดียวกัน
เออ
ไม่มีทาง
เออ แบบแบบอาจจะมีฉากแบบนักแสดงตลกเดินมาแบบตอนแรกเดินมาเป็นแบบท่านักแสดงตลกแล้วอยู่ดีแกแบบเดินเท่ๆอะไรเงี้ยแล้วแบบหยิบเข็มขัดมาแปลงอ่ะเป็นซีโร่อ่ะเออเออ
เออ เหวอเลยเนี่ย
เหวอเหวอ
น่าสนใจจริงๆ <chuckles> หวังหวังว่า
โอ้นี่นี่
เออ ตรง หวังว่าจะตรงดีไหมนะ เอ๊ะ หรือหวังว่าจะไม่ตรงดีอืม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะก็ถ้าสมมุติมันตรงมานี่ก็ ผมไม่ได้ spoil เลยนะผมไม่ได้รู้อะไรล่วงหน้านะบอกไว้ก่อน
ใช่ ๆ ๆ มันเป็นสไตล์ของช่องเรานะครับ ช่องเราเนี่ยมันขี้มโนอยู่แล้ว ซึ่งจะตรงไม่ตรงนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าตรงนี่ขออภัยนะ <chuckles> หรือถ้าไม่ตรงก็ขออภัย
อืม ใช่ใช่นะครับอ่ะก็ประมาณนั่นแหละเออไม่ได้มีอะไรมาก
อ่าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ
อืม
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เหล่าผู้สนับสนุนนะครับ ก็คือคุณอ้วนนั่นเอง ที่ตอนนี้ก็ต่อสมาชิกเป็นเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับ กับระดับ Mighty แล้วก็ขอขอบคุณค่าน้ำค่ากาแฟนะครับ จากคุณ เทเกอร์ซอส จงเป็น number one แน่นอนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ